สวัสดีครับ วิชัยสังคมณี ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคพยัคฆภูมิพิสัย วิทยาลัยได้ให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งในการดำเนินงานศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา โดยวิทยาลัยได้มีการจัดตั้งศูนย์และดำเนินการอย่างเป็นระบบและครบวงจร เพื่อเป็นนกลไกในการพัฒนาผู้เรียนและประชาชนทั่วไปให้มีศักยภาพ และมีความพร้อมในการเป็นผู้ประกอบการ รวมทั้งมีภารกิจในการส่งเสริมพัฒนาทักษะความคิดสร้างสรรค์ การสร้างชิ้นงานสิ่งประดิษฐ์ นวัตกรรมใหม่ๆ มาต่อยอดเชิงพาณิชย์ รวมถึงมีการสร้างเครือข่ายผู้ประกอบการใหม่ ในการเข้าถึงแหล่งทุนและองค์ความรู้ทางธุรกิจ เพื่อพัฒนาและเพิ่มช่องทางให้กับผู้เรียน ให้มีธุรกิจและมีรายได้ระหว่างเรียน เมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วสามารถเป็นผู้ประกอบการใหม่ได้ในอนาคต โดยวิทยาลัยมีแนวทางในการขับเคลื่อนดังนี้ 1. กำหนดนโยบายเป้าหมายและแนวปฏิบัติที่ชัดเจน 2. จัดทำแผนการดำเนินงาน แผนบริหารจัดการงบประมาณตามโครงการพัฒนาศักยภาพ ผู้เรียนอาชีวศึกษาในการเป็นผู้ประกอบการ 3. จัดทำแนวทางการปฏิบัติงานที่ชัดเจน 4. ดำเนินการตามภารกิจศูนย์บ่มเพาะให้สอดคล้องกับเป้าหมายตัวชี้วัดความสำเร็จอย่างมีประสิทธิภาพ และข้อ 5 กำกับติดตามประเมินผลการดำเนินงานอย่างใกล้ชิด โดยวิทยาลัยได้กำหนดตัวชี้วัดความสำเร็จดังนี้ 1. มีศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาที่มีประสิทธิภาพ 2. ผู้เรียนอาชีวศึกษาได้รับการพัฒนาศักยภาพ ให้มีทักษะในการเป็นผู้ประกอบการ 3. ผู้เรียนได้รับการพัฒนาศักยภาพ ให้มีทักษะการเป็นผู้ประกอบการและดำเนินธุรกิจได้ด้วยตนเอง ข้อ 4 ผู้เรียนอาชีวศึกษาได้รับการพัฒนาศักยภาพ ให้มีทักษะในการเป็นผู้ประกอบการ สามารถพัฒนาต่อยอดธุรกิจเดิมได้ ข้อ 5 มีการนำสิ่งประดิษฐ์นวัตกรรม โครงงานวิทยาศาสตร์ โครงการธุรกิจงานวิจัยมาต่อยอดในเชิงพาณิชย์ และข้อ 6 ผู้เรียนอาชีวศึกษาที่ผ่านการบ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษาเมื่อสำเร็จการศึกษาแล้ว สามารถเป็นเจ้าของธุรกิจได้